สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมอยู่ที่นยังวัดถ้ำเขากระเด็นนยังตำบลนิคมบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมเส้นทางบริเวณนี้นะก็ เป็นจุดแรกนะที่ขึ้น ลุยมาจนถึง บริเวณ จุดสูงสุดของเส้นทางที่เขาทำนี้นะเรียกว่าใช้พลังงานไฟพอสมควรเลยเหนื่อยมาก แต่ว่าเราก็จะได้เห็นกับภาพของวิวทิวทัศน์ที่เป็นเทือกเขารายล้อมแล้วก็ภาพของทุ่งนาธรรมชาติที่แบบว่า ทำให้หายเหนื่อยยังมีลมพัดเย็นๆบ้างนะ วันนี้นะครับก็มา ตามรอยศรัทธาครับมาเที่ยวชมกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็เส้นทางของศรัทธาที่บนยอดเขานี้จะมีส่วนของพระธาตุสุวรรณครแก้วนะก็เป็นเส้นทางที่ เนี่ยเดินขึ้นมาก็ใช้ระยะเวลา เหนื่อยแต่ว่า ก็หายเหนื่อย นี่นะลมเย็นๆที่พัดมาทางนี้ก็พอให้ช่วยหายเหนื่อยได้บ้าง เนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังผมนี่ก็เดี๋ยวร่วมเดินทางสำรวจพื้นที่พร้อมๆกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูเส้นทางที่ขึ้นมาด้วยนะจะได้เตรียมร่างกายกันให้พร้อมเผื่อใครที่สนใจอยากตามรอยมาจะบอกว่าที่นี่คือเป็นวัดที่ใหญ่ท่ามกลางภูเขานะแล้วก็ปลีกวิเวกดีสงบดี ด้านหลังผมนี่เองนะที่วันนี้จะพามา ตามรอยศรัทธากันนี่ครับพระธาตุสุวรรณครแก้ว ก็เป็นอีกหนึ่งองค์พระธาตุที่ มีการสร้างไว้บนยอดเขา เนี่ยและภาพของท้องฟ้าตอนนี้ ตัดกับภาพของพระธาตุที่แบบ สวยงามนะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นองค์หลวงพุทธสมปรารถนามุนีก็เป็นองค์พระพุทธรูปที่อยู่บนยอดเขาซึ่งขับรถมาก็เห็นอยู่ไกลๆแล้วนะ จากเส้นทางก็คือสามารถใช้ Google Map เดินทางตามรอยมาได้เลยจากเส้นทางที่เลาะริมภูเขามาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของรอบๆนี้ด้วยนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีส่วนของ คำบูชา ที่มีผู้มีจิตศรัทธานะก็ ทำเอาไว้ แล้วก็ รอบๆขององค์พระธาตุเจดีย์เนี่ยจะเห็นมี เป็นลูกแก้วหลากสีเลยนะ แล้วก็มีองค์พระพุทธรูปทาเป็นสีทองเอาไว้ ด้านหลังก็จะเป็น ป่า ตัดกับเทือกเขาหินนะก็ สำหรับสายที่ชอบธรรมชาติอย่างผมแล้วก็ถือว่า <laughs> ก็เป็นภาพของธรรมชาติที่ทำให้หายเหนื่อยได้จริงๆเพราะว่าขึ้นมานี่คือ โอ้ หมดแรงอาจจะเป็นเพราะว่าผมก็ก่อนหน้าขึ้นมาที่นี่ก็ลุยไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นระฆังไว้บอกบุญแต่ก็มีคำบอกว่าห้ามใช้ระฆังห้ามใช้ในส่วนของไม้ตีนะ อาจจะเพราะว่าเนี่ยอย่างฆ้องนี่ก็ เริ่ม พังไปแล้วก็ บอกบุญได้แค่ การเคาะ โอเคถือว่าได้บอกบุญ ในการเดินทางขึ้นมาครั้งนี้แล้วนะ นี่ผมก็ใช้เวลาพักผ่อนอยู่ข้างบนนี้ระยะหนึ่งแล้วจนกระทั่งได้มาเริ่มเก็บตกถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นถึงธรรมชาติแล้วก็ความสวยงามของ วิวทิวทัศน์ด้านบนนี้นะก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างต่อ พาไปดูเส้นทางซึ่งที่นี่ก็ยังมีในส่วนของถ้ำด้วยนะที่ จะพาไปเที่ยวชมกัน ตอนนี้ลมแรงมากผมไม่แน่ใจนะว่า คลิปที่อัดตอนนี้เสียงลมมันจะเข้ามาแบบ รุนแรงแค่ไหนนะถ้าเสียงในการบรรยายแล้วก็มีเสียงลมตัดเข้ามาเยอะไปไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับเพราะว่า เคยมีปัญหาในกรณีที่แบบขึ้นบนยอดเขาเนี่ยแล้วก็มีแต่เสียงลมเข้าโทรศัพท์ แต่โอเคถือว่าเป็นการเก็บบรรยากาศให้เห็นโดยรวมนะเนี่ยภาพของ ด้านล่างที่ พอจะมองเห็นถึงความสวยงามแล้วก็บรรยากาศของวิวทิวทัศน์ที่พามาเที่ยวชมกันวันนี้นะ เดี๋ยวเราลงไปในเส้นทางที่ผมขึ้นมากันว่ามีอะไรที่น่าสนใจระหว่างทางบ้าง นี่นะตัวบันไดเองก็ถือว่า เอาจริงไม่ได้ยากลำบากมากแค่ว่ามันขึ้นมาสูงแค่นั้นเอง บวกกับผมหมดแรงด้วยแหละ ลุยมาหลายที่นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพนะ ตอนนี้ก็ลุยกันต่อเนื่อง มาในช่วงนี้คืออากาศก็ร้อนด้วย เนี่ยนะตัดภาพจากมุมที่ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้เรามองเห็น องค์พระธาตุกับองค์พระพุทธรูปแล้วก็เป็นภาพที่ เนี่ยสวยมากเลยตัดกับวิวของท้องฟ้านะ วัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่ ใหญ่มากสำหรับผม ในการมา ในเส้นทางที่แบบเป็นภูเขาอย่างเงี้ย รอบข้างมันเป็นภูเขาหมดแล้วก็เจอวัดที่แบบโอ้ทั้ง วิหารทั้งโบสถ์ ที่แบบ น่าจะมี ผู้มีจิตศรัทธามีคนมาทำบุญที่นี่กันเยอะพอสมควรนะและเส้นทางที่ขึ้นมาก็จะเจอกับกุฏิพระเยอะมาก แต่อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะแต่ว่าคือ มีพระท่านแหละพระท่านก็อยู่ จำพรรษาอยู่ที่บริเวณด้านล่างแต่ด้านบนนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นอาคารนี้ก็เป็นกุฏิ ก็ถือว่ามีพื้นที่หลายจุดเลยที่ มีการสร้างเอาไว้ในพื้นที่วัด มาถึงนี้เริ่มร่มรื่นขึ้นแล้วก็ ถือว่าชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก่อนนะ เนี่ยจะบอกว่าตรงเส้นทางที่ผมมาผมก็ ดู ที่เป็นภูเขาหินนั้นก็มีลักษณะของ จุดเล็กๆนะอย่างตรงนี้ก็เป็นเหมือนโพรงถ้ำเหมือนกัน แต่คงไม่ใช่เป็นถ้ำที่ ลึกหรือว่า เป็นจุดที่ซับซ้อนอะไรนะ จะเห็นเป็นรากไทรที่แบบ ย้อยไปอยู่ตรงนั้น เนี่ยเป็นวัดที่เงียบสงบมากอะ แล้วมันอยู่แบบ ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆอะนะที่ เป็นภูเขาเป็น ป่าต้นไม้ที่ยังอุดมสมบูรณ์มาก โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยว ลองมาดูอีกจุดหนึ่งนะที่ จะเดินไปตรงนู้นมันมี เส้นทางบอกอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ลองไปสำรวจไหนๆก็มาละวันนี้ลุยกันให้ เต็มที่ เห็นนะมีป้ายบอกอยู่ถ้าเรามาเจอจุดทางแยกตรงนี้นะถ้าเราเลี้ยวไปทางนี้เราจะไปไหว้ในส่วนของพระธาตุ แต่ถ้าเราขึ้นมาทางนี้ ด้านบนนี้ไม่มีคนนะ อ๋อตรงนี้มีองค์พระพุทธรูปนะ เหมือนเป็นจุดลานสำหรับ ปฏิบัติธรรมด้วย มีบอกว่าเป็นพระพุทธสถานกรุณาถอดรองเท้านะครับผม ส่วนตรงนี้เป็น อ๋อเป็นถ้ำ นี่นะ ถ้ำโบสถ์ สถานปลีกวิเวก แต่ว่า ว้าว ตรงนี้เป็น ศาลาของปู่ฤาษีนะ ขออนุญาตนะครับ อ๋อล็อกอยู่ ตรงนี้เขาล็อกเอาไว้นะ เลยเข้าไปดูไม่ได้อะ โหตรงนี้ ดูลึกลับมากเลยอะ เนี่ยตรงนี้ผมเข้าใจว่าคือ พื้นที่ปฏิบัติธรรมนะก็เลย ไม่เข้าไป รบกวนในส่วนของพื้นที่ปฏิบัติธรรมนะเพราะว่ามี จีวรพระแล้วก็มีการล็อกกุญแจเอาไว้รวมถึงป้ายเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเขตปลีกวิเวกอะ แต่ได้เห็นเส้นทางตรงนี้ก็ ดูลึกลับมากเลยชอบตรงนี้มากเลยมันเป็นเว้ากำแพงที่แบบ แล้วก็มีรากใส่ของดูลึกลับมากตอนแรกนึกว่าตรงนี้เป็นหลุมไปอีกนะไม่ใช่ ไม่กล้าเหยียบเลยตรงเนี้ย ไม่รู้เหยียบไปแล้วมันจะบุ๋มไปตรงไหนบ้างนะ โอเคนะครับตรงนี้ มองจากด้านในก็เหมือนจะเข้าไป ระยะหนึ่งแต่ว่า อย่างที่กล่าวไว้ครับเป็นพื้นที่ ปฏิบัติธรรมนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น อาสมของปู่ฤาษีฉะนั้นก็ ไม่ไปรบกวนพื้นที่นะครับ นี่นะบริเวณตรงนี้ ถ้ำโบสถ์ก็ในตามความหมายก็น่าจะหมายถึงเป็นเขตที่เขาทำเป็นเหมือนโบสถ์พระที่แบบ มีพระมีอะไรอยู่ข้างใน เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เข้าแต่ว่าก็ พอเข้าใจได้อยู่ เอาละเดี๋ยวตรงนี้มาปิดท้ายด้วย ภาพของวิว ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่ผมถอดรองเท้ามาแล้วนะ ก็ จะได้เห็นภาพบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติรอบๆเนี่ยได้มานั่งพักผ่อนตรงนี้ก็น่าจะชิลเหมือนกันนะ แล้วก็มุมของ รอบๆตรงนี้มันเป็นภูเขาหินที่ใหญ่มาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ปลีกวิเวกที่ต้องบอกว่า สวยงามแล้วก็น่ามาพักผ่อน มา ปฏิบัติธรรมมาทำบุญกันนะ ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วย โอเคนะครับกับภารกิจในการสำรวจในวันนี้เพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจใน ภารกิจวันนี้นะครับผมไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาเล่าว่าได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ